찰리, what?
โอ้ยเหนื่อย เฮ้ยกาวีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ว้าว
ทางเนี้ย เฮ้ยกาวีนี่ we are same you and me same นี่เนี่ย
Yeah, same, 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 yeah.
โอ้โห
7 day.
Eat too much 7 day
Yeah.
Oh my god.
ไหนขออีกทีได้ไหมคะ
เนี่ย
Oh,
Again please
ช่องบิน
and Kim
อ๋อ
Kim, Kim, Kim.
นี่เดี๋ยวให้แตงมา
อ่ะ
ไม่มีครับ
Kim,
อ๋อ
มีไหมคะ
name Kim.
มีซิกแพค
ไหนคะ
สวัสดีครับผมชื่อคิมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้translate เราพร้อมทุกอย่าง
ไม่พร้อมเลย
เดี๋ยวให้แปลเกาหลีเป็นชาย
ไต้หวัน
ไต้หวัน
ไต้หวันแล้วก็เป็น
ไต้หวัน
เป็นเกาหลี
เกาหล
เกาหลี
ี
แล้วก็เป็นไทย
เฮ้ย
ทุกคนเตรียมโชว์ซิกแพค
ซิกแพคอะไรนะไม่มี
หนึ่ง
โอ้ดีใจมากกาวีนี่โห
เร็ว
tomorrow
Tomorrow back.
come back ไต้หวันแล้ว
โอ้โห
Yeah.
ก็กาวีมาอยู่ one week แล้วนะ stay Thailand one week
One week. Yeah. One week.
ส่วนคิมนี่อยู่
Kim is Thailand living.
6 months
ใช่ครับ already
นี่เขาพูดไทยได้ป้าแตงลองสั่งดูพูดไทยได้
จริงเหรอคะ
ได้นิดหน่อยครับ
พูดไทยได้ทุกคน
อ๋อคิมมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคะ
5 เดือนครับ
5 เดือน
우 와,
ใช่ครับ
คิมเข้าใจอย่างนี้เหรอคะ
하던?
เข้าใจนิดหน่อยครับ
ไม่นิดหน่อยนะ
오,
ไม่นิดหน่อยครับกำลังเรียนภาษาไทยครับ
คะ คิมอายุเท่าไหร่คะ
오,เก่งมาก
อายุ 30ครับผมอายุ 30ครับ
อ๋อ คิมหน้าเด็กกว่านาแน็กอีกนะคะ
เด็กกันทุกคนอ่ะ
คิมสูงเท่าไหร่คะ
ขอบคุณนะครับ อะไร
ไม่เข้าใจ
สูงเท่าไหร่คะ
เอาทอ
ไม่
อ่า
ไม่เข้าใจ
understand. Yes, yeah, ไม่เข้าใจ
183ครับใช่
ถาม
183
ครับ
มาแตงสูงเท่าไหร่
157
สูงมาก
57
แล้วมองอย่างนี้เลยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
และกาวีอะค่ะกาวีอายุเท่าไหร่คะ
เท่า ไหร่
How old are you
31
อ๋อก็คือเท่ากันหมดเลย
31
เหมือนกัน
เนาะ
yeah มันก็
ก็คือน้องๆสี่คนอายุเท่ากันเลยนะ
ใช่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 
เท่ากันหมด
แต่
31เท่ากันจริงๆแล้วแก๊งแบบ
นี่แกง 31น้องกามิ
โตกว่านั้นอ่ะ
พอดี
พอดี
Grandma
แกนมา
เอ๊
นี่เป็นแกนมา
<laughs> ลุน่า
กามิน say I'm a boss
I'm a boss.
เออ
I'm a boss อะไร
My mom มา
ค่ะ
อันนี้ my mom
You mom
my mom
มามีสวัสดีมามีสวัสดี
แม่
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
ะ
แม่
ค่ะแม่
มามี
ไหว้พระลูกไหว้พระลูกแม่ลูก
เออ
เดี๋ยวนี้มีคำถามอะไรมาถามแต่ว่าเราแบบว่าสบายๆคุยกัน
แม่ออกมา น้องกามินใส่อันนี้แล้วน่ารักมากเลยดู
กามิน you translate ด้วย
Translator come in? 정선미
เดี๋ยววันนี้จะให้นั่งยังไงคะ
ช่วยด้วย How can translator?
นี่นะ
ดีใจกาวีก็คือมาไทยเป็นครั้งที่สองละอันนี้เป็น second time เนี่ยแบบว่า two time you come Thailand เนี่ย
Yeah, second time.
ชอบไหม
ชอบ
Yeah, good.
But very hot yeah.
Now good. Now good.
Now good.
สงกรานต์ too hot.
สงกรานต์
สงกรานต์
ตอนสงกรานต์เนี่ยครั้งหนึ่งที่มาเนี่ยคือตอนนั้นร้อน แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าเดือนนี้สบายขึ้นหน่อยเพราะว่าหน้าฝนละก็คือเทปูนอยู่ก็หยุดหมดเลยตอนนี้ ฝนตก
หยุดคือเมื่อกี้เทแล้ว
ใช่เทครับแล้วก็หยุดแล้ว
เทอยู่
Now stop my work ก็ learning
Yeah.
Ah, because raining.
แต่เดี๋ยวนี้กาวีบอกว่ากาวีจะไปชูตบาสเกตบอลถึงเช้า alone.
อ๋อ เดี๋ยวนี้
And you and me swimming now.
Swimming right now.
Yeah, now.
Let's go.
เดี๋ยว swimming
นอกจากเป็นผับคูบอลแล้วเราก็จะเป็นสถานออกกำลังกายด้วยนะคะ
ใช่ Hi กามิน กามิน you say hello FV2 หน่อยเร็ว
Everyone, สวัสดีค่ะ Hi, long time no see.
Oh.
Long time no see อะไรอ่ะหน่อย 2 day.
Yes, I think 1 hour long time no see.
นี่ดีเลยนะเพื่อนๆอันนี้คน Korea
เป็นไงคะ
ใช่ครับ
Korea จาก Korea
คนเกาหลี
คิมก็เป็น
เกาหลี
แต่ว่าเต้นเพลงไทย
เกาหลี
เกาหลี
ได้หมดทุกคน
เอ๊ะโจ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 ๊ะ
아니
เฮ้ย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 
เพลงเกาหลี
Hey, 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 hey,
เฮ้ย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 
hey, hey, hey,
เฮ้ยเฮ้ย
hey, hey, hey,
เฮ้เฮ้เฮ้
hey, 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 hey,
예.
ก็คือเป็นคนไทยแหละทุกคน
ไทยสไตล์
โอ้โห
เอ้ย เพลงกอง
อันนี้ my FC gift อันนี้ my FC gift.
เดี๋ยว
Yeah.
กามิน dance ไทยสไตล์ทุกคนอันนี้กามินชาลีสไตล์ dance ชาลีสไตล์
นี่กามินให้เพื่อนๆอยู่แนะนำตัวก่อน หลายคน
อ่า
ยังไม่รู้ แนะนำตัวแบบโนนอันนี้ you what your name?
สวัสดีค่ะทุกคน My name is กามิน Project.
ภาษาไทย language ไทย language ไทย
สวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อกามินค่ะ
ใช
นี่คิมคิมมีสาวๆถามถึงคิมเยอะมาก
่
เดี๋ยวเราจะปักหมุดให้ตอนหลังนะครับผมคิมแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมชื่อคิมครับผมเป็นคนเกาหลีครับ
แน่
Yeah.
ภาษาไทย
สวัสดีครับผมอร่อยครับ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ
Yeah, my Thai name.
กดที่ตะกร้าสี่
Thai name.
Thai name
ไทยชื่ออร่อย
Kawi is Thai name อร่อย
อร่อย Yeah.
ไทยชื่อ
Yeah.
จริง
ไทยจริงครับ
จริงเหรอ
Z and อร่อย
ไม่ใช่แล้วแหละแซ่บ and อร่อย ก็คือ who hungry now ก็เนี่ยอร่อยแซ่บ
So hungry กาวีบีทุกคน
นี่ต้องบอกว่า อันนี้ you very เก่งpicture ไง
อ่าเจอ
อันนี้ชอบ picture
มาโดมาโด
How can no?
อ้าวไอ้โน้ดิ
โอ้โห
เป็น long
จริง Long time friend.
Long time friend
How many long time?
2 years.
2 years.
2 ปี
โอ้โห
เป็น photographer ด้วย
Yeah ส่วนกาวีนี่คือ you can sing a song Thai too much. How many Thai song?
100.
100 อ๋อ
Oh my god.
ขอสักเพลงเลยดิอยากฟัง
ได้ได้
แล้ว
อย่าแย่งกัน
เก้าอี้ก่อนเพลงนึงก่อนเอานี่นี่นี่เดี๋ยวคุณจะได้นี่นี่นี่เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
อ๋ออันนี้คือเก้าอี้
เก้าอี้
เออ
เก้าอี้อันนี้
Oh, I can't play guitar with
นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
Only Chinese.
เดี๋ยว
No, it's okay, it's okay.
กาวีโชว์
F4 F4 F4
F4
F4 F4 Chinese version.
อืม
โอ้ เก่งมากสิ
ขอบคุณค่ะ
หล่อขึ้น
หล่อขึ้น
10 เท่า
นี่ชื่อวังน้ำฟังอยู่
when you ฟังนั้นฟังอยู่ when you sing a song หัว very หล่ออยู่เข้าใจหล่อ
ขอบคุณค่ะ
หล่อ is handsome.
รอรอรอขอบคุณค่ะ
โห ให้อ่านให้ก่อนหล่อไว้พอร้องเพลงปุ๊บหล่อเลย
มีคนเขียนว่าเต้าหมิงซื่ออะ
เต้าหมิงซื่อ
F4
F4 F4 F4
F4 F4 เต้าหมิงซื่อ
Yeah, ใช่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 
วินเน็ต
เอาแล้วคิม can you sing a song?
ไทยไทย
He can post handsome.
아, 그래요?